อ่ะ หลังจากรีวิวลิปไปเมื่อกี้นะคะ นี่ ลิปสายมูของ Kathy นะคะ เนื้อมันก็จะนิ่มหน่อย เราต้องระวังเนาะ แต่ชอบแพ็กเกจมันดูดมาเลยตึ๊บไม่หลุดแน่นอน ชุบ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 แต่ว่า เนี่ย เนื้อมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะนิ่มมากเลยอะเราว่ามันควรอยู่ในอุณหภูมิเย็นหน่อย แต่ว่ากลิ่นมันหอมมากเลยนะ แล้วก็มันนิ่มมากเลยอะ อันนั้นมันแบบอังลงปากเราเลย ดูสิ มันเหมือนมันลงปากเราไปเลย แต่ว่าเราว่ามันต้องอยู่ในที่เย็นเย็นหน่อย เย็นเลยแหละ หลังจากที่เสียดายลิปมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เปิดออกมาแล้วเราก็ไม่รู้อะเนาะ ดูสิ เสียลิปไปเยอะมากเลย เกะออกมา เออ ต่อไปเรามาดูอันนี้ เสียดายอ่ะ ขออีกนิดอ่ะ เราได้ไพ่มา เรามาอ่านดีกว่าเราได้อะไร เราได้ The Queen นะคะ The Queen of Princess เหรอ The Queen of Princess ไพ่แห่งความอบอุ่น การดูแล ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ทั้งการงาน การเงิน และความรัก หญิงใดที่ได้ไพ่นี้บอกเลยว่า เตรียมตัวเป็นเศรษฐีนีคนต่อไปได้เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกไพ่ทางด้านการเงินที่ดีที่สุด ทุกสิ่งที่คิดและหวังไว้ หรืออุปสรรคที่มีอยู่จะคลี่คลายและประสบความสำเร็จ จะมีความเพียบพร้อม ความมั่นคง ทางด้านการงานและการเงินเข้ามาในชีวิต มีความสนุกสนานร่าเริง ชีวิตจะได้พบเจอกับความรักที่สดใสและราบรื่น มีคู่ครองที่ดี ความรักจะสมหวังและสมบูรณ์อย่างแน่นอน โอเคนะคะ ได้ไพ่ The Queen อันต่อไป แต่เราซื้อของนางมาหลายอย่างเหมือนกันนะ เราซื้อของ Kathy มาหลายอย่างเหมือนกัน แต่เขาค่อยซื้อมา แต่รอบนี้ลองเป็นอันใหม่ของเขาก็คืออายไลเนอร์กับเนี่ยลิปสายมู แต่ชอบสีนะ ไม่มันด้วยนะ มันแบบมันชุ่มปากดี แต่ว่า fail ตรงแบบเปิดลิปออกมาแล้วมันแบบอะนะ หรือว่าเราไม่เคยแต่งหน้าก็ไม่รู้ นี่นี่นี่เราไม่กรีดอายไลเนอร์มานานมาก ไม่กรีดอายไลเนอร์จะมากรีดอายไลเนอร์ เปิดผิดหรือเปล่าอะ อ่ะ โปะละ โปะละฝ้ายเปิดผิดด้าน ขี้เกรดสวย เออ พูดอีกลิปเดียวแต่เราชอบที่มันแน่นมาก โอเคเลย ไม่หลุดนี่ นี่แน่นอน ถ้าหลุดก็เตรียมตัวซวย นี่เส้นเขา ว้าว เส้นเล็กเลยนะ ลองดูไหม ลองสำหรับคนไม่เคยกรีดแบบเราไหม ทำไงเนี่ย อ่ะ ทำไงก่อน ต้องกรีดอย่างนี้ใช่ไหมอะ อ่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่อายไลเนอร์แล้วนะคะ อยู่ที่ฝีมือคนกรีดแล้วแหละ อยากได้เส้นเล็กๆแบบนางเอกเกาหลีอย่างเงี้ย โอ้ย สำหรับมือใหม่อย่างเราถือว่ามันง่ายนะ แต่ว่าเราอะกรีดไม่เป็น โอเค ก่อนอื่นนะ ไปหัดกรีดมาก่อน โอ้โห Y2K เลย นี้ใช่ไหมอะ ถูกไหมอะ แต่มันนุ่มลื่นง่ายดีนะ โอเคไหมอะ เดี๋ยวไปหัดมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาอีกที แต่ชอบเส้นเขามาก เส้นเขาเล็กมากเลยนะ โอเคนะ สำหรับสองตัวนี้โอเค Dolly Eye เขาก็โอเค แต่เราไม่ อันนี้ส่วนตัวของเรานะ ไม่ เราคิดว่าลิปตัวเนี้ยมันแห้งไปอะ แต่สีมันสวยนะ แต่มันออกจะแห้งๆไปหน่อย ทำให้ปากแห้งไปหน่อย โอเค ได้ไพ่ดี บ๊ายบาย สำหรับการรีวิววันนี้ค่ะ มือใหม่หัดรีวิว แต่งหน้าก็ไม่เป็นอีก อ่ะ ข้างเดียวไปอีก ไปค่ะ อ่ะ กดปุ่ม